Insight Podcast เจาะลึกข่าวสาร สาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ Insight Podcast ร้าวหนัก สุชาติยอมรับ ชงทำโพลชี้นำ หาเหตุพลังประชารัฐตกต่ำ ล่อเป้าธรรมนัส แรมโบ้ยุส่งด้วย พลังประชารัฐร้าวหนัก ไลน์หลุด เสี่ยเฮ้ง ชวนถกแพ้เลือกตั้งซ่อม สะท้อนพรรคตกต่ำ ชงทำโพลชี้นำ ว่าเพราะธรรมนัสเป็นเลขาหรือไม่ แรมโบ้ยุส่งด้วย เจ้าตัวยอมรับ จริง แต่ไม่ใช่ความลับ พลิ้ว การทำโพลเป็นประชาธิปไตยที่สวยงาม แจงพาดพิงธรรมนัสแค่ยกตัวอย่าง เหตุมีคนพูดถึงเยอะ เชื่อโพลชี้นำพรรคไปในทางที่ถูกต้อง ถามคนปล่อยไลน์หลุด หวังผลอะไร ฉะไม่ใช่ลูกผู้ชาย จงใจทำลายพรรคให้แตกร้าวกว่าเดิมจากกรณีที่มีการเผยแพร่ถ่ายหน้าจอของกลุ่มสนทนาในแอปพลิเคชัน ไลน์ ชื่อกลุ่มทีมโฆษกวิปที่มีรัฐมนตรีและข้าราชการการเมืองของพรรคพลังประชารัฐอยู่ในกลุ่ม โดยเป็นช่วงที่การสนทนาถึงเรื่องความพ่ายแพ้ในสนามเลือกตั้งซ่อมที่จังหวัดสงขลาและจังหวัดชุมพร โดยช่วงหนึ่งผู้ใช้ชื่อสุชาติแรงงานหนึ่งซึ่งคาดว่าจะเป็นของนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน และสสชลบุรี พรรคพลังประชารัฐ ซึ่งเป็นผู้อำนวยการเลือกตั้งซ่อม สสเขต 6 จังหวัดสงขลา เสนอให้มีการทำโพลการเมือง หาสาเหตุความตกต่ำของพรรคพลังประชารัฐ ว่าพรรคพลังประชารัฐตกต่ำเพราะอะไร โดยมีผู้ใช้ชื่อ ดร.เสกสกล แรมโบ้ ซึ่งคาดว่าจะเป็นของนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์กรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีและสมาชิกพรรคพลังประชารัฐส่งข้อความว่าเห็นด้วยครับ พร้อมส่งสติกเกอร์ว่าชอบมากไลค์เลย ก่อนที่รายชื่อสุชาติแรงงานหนึ่งจะตอบกลับว่าให้ทำโพลลักษณะชี้นำโดยมีคำตอบให้ประชาชนเลือกว่าเพราะร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าสสพะเยาเป็นเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐหรือเพราะร้อยเอกธรรมนัสไม่มีคนยอมรับเวลาต่อมานายสุชาติได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กโดยยอมรับไลน์ที่ถูกส่งต่อกันนั้นเป็นไลน์ของตนเองจริงระบุว่าใช่ครับนี่เป็นไลน์ของผมที่ถูกบางคน capture ออกมาส่งต่อเพื่อต้องการสร้างประเด็นให้เป็นข่าวซึ่งในไลน์กลุ่มมีสมาชิก8คนและแน่นอนว่าไม่ใช่เรื่องที่เป็นความลับอะไรแต่คน capture ไปส่งต่อหวังผลอะไร การทำโพลคือประชาธิปไตยที่สวยงามในระบบพรรคการเมืองไม่ใช่หรือ มันดีกว่าการถูกกล่าวหาเป็นเผด็จการในพรรคใช่หรือไม่ ในกลุ่มนี้ผมคุยข้อมูลกันเพื่อหาทางออกว่าควรทำอย่างไรต่อไปในสถานการณ์ที่พรรคเราเป็นเช่นนี้และมันเป็นเรื่องจริงตามสื่อมวลชนกล่าวอ้างหรือไม่ส่วนเรื่องที่พาดพิงไปถึงร้อยเอกธรรมนัสนั้นเป็นการยกตัวอย่างในการถามประชาชนอย่างเป็นทางการเนื่องจากรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามีการพาดพิงกรณีธรรมนัสกันค่อนข้างเยอะซึ่งการที่เราให้โพลเป็นตัวดำเนินเรื่องตัดสินข้อเท็จจริงอย่างเป็นทางการน่าจะยุติมากกว่าการพูดไปเรื่อยๆแบบเอามันขณะเดียวกันโพลอาจจะชี้นำเราเดินทางไปข้างหน้าได้ถูกต้องเช่นเพราะนโยบายหรือเปล่าหรือตัวบุคคลหรือสถานการณ์กาลเวลาและอื่นๆโพลสามารถนำทางพวกเราได้ชี้นำข้อมูลพรรคเราได้ครับ ผมไม่ปฏิเสธว่านี่คือข้อความที่ผมส่งในกลุ่มเพราะมันไม่ได้เป็นความลับแต่มันคือความบริสุทธิ์ใจส่วนคนที่ capture ข้อความไปส่งหวังผลอะไรคนทำเรื่องนี้ให้เป็นประเด็นใหญ่รู้อยู่แก่ใจว่าตัวเองมุ่งหวังอะไรที่แน่ๆความเป็นลูกผู้ชายแทบไม่มีในตัวเองเหมือนตั้งใจจงใจทำลายให้พรรคมีภาพลักษณ์ที่แตกร้าวลงไปกว่าเดิมสุชาติ ชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้จัดการออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะสวัสดีค่ะ